นะฮะเรื่องของประเด็นวัคซีนวันก่อนท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขฉีดไปแล้ว
คุณอนุทินฉีด
ฉีดไปแล้วแต่ว่าอันนั้นเป็นคนละยี่ห้อกัน
แต่คุณอนุทินเนี่ยฉีดของชิโนแวคของจีน
ซีโนแวค ใช่ไหมนะรอบนี้เนี่ยเขามีของแอสตราเซเนกา
อืม
ทีนี้ในล็อตนี้เนี่ยนะฮะเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ประกาศบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันนี้
อืม
ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้รับวัคซีนจะฉีดโชว์เลย
อืม
หลายคนก็อยากดูโอ้โหนี่เป็นการสร้างความมั่นใจประเทศเราจะฟื้นและมีวัคซีนตัวใหม่ออกมา
เพราะว่า ปกติเนี่ยเวลาต่างประเทศเราจะเห็นผู้นำฉีด
เกือบทุกคนน่ะเกือบทุกประเทศนะที่
นะ ผู้นำก็จะฉีดก่อน
ทีนี้นะฮะยังไม่ทันพ้นข้ามคืนปรากฏเมื่อคืนนี้เนี่ยก่อนจะฉีดมีข่าวมาบอกว่าแอสตราเซเนกาในยุโรปเนี่ยมีเอฟเฟกต์
อืม
บอกฉีดไปแล้วมันมีเรื่องของลิ่มเลือด
ไปอุดตัน
อุดตันปอดบ้างอุดตันอะไรบ้างมีปัญหาเกี่ยวกับปอดอะไรลักษณะนี้หลายคนก็เริ่มบอกเอ๊ะจะยังไงเนี่ยท่านนายกจะฉีดจริงหรือเปล่า
อืม ฮะ
ปรากฏว่านะฮะพอมาเช้าวันนี้นะฮะพอมาเช้านี้จากที่เดิมเนี่ยมีการนัดหมายแถลงการกันมีการนัดหมายว่าเดี๋ยวท่านนายกจะฉีดโชว์ก็ทุกอย่าง cancel หมด
อืม
cancel หมดแล้วก็เป็นคณะหมอเนี่ยเขามาแถลง
ครับ
ว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะคือตามหลักของทางการแพทย์เนี่ยนะวัคซีนที่พอออกมาแล้วเมื่อมันมีเอฟเฟกต์เนี่ยเขาต้องพักไว้ก่อนเพื่อดูว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมาจากอะไรเกี่ยวกับวัคซีนจริงหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวของผู้ที่ได้รับการฉีดไปเองก็ต้องเป็นหน้าที่นะฮะตามหลักการเขาก็ต้องพักไว้ก่อนก็เลย
ใช่
cancel ไป
เมื่อเช้าก็แถลงตอน9 โมง
หมอก็มาแถลงว่าเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวรอดูก่อนเพราะฉะนั้นท่านนายกก็ยังไม่ฉีด
นะ เมื่อเช้าก็เลยไม่ได้ฉีด
แต่ที่ชื่อที่ขวดมีเขียนอยู่นะ
คนก็เลยไม่เห็นข่าว มีเขียนท่านนายกเลย
ท่านนายก
<laughs> เขียนท่านนายกเลย
นั่นเป็นประเด็นหนึ่งนะฮะหลังจากที่เกิดเรื่องของวัคซีนเมื่อเช้าทีนี้พอจากประเด็นวัคซีนเนี่ยนะมันก็มีความคืบหน้าต่อนะครับมีความเห็นจากฝั่งการเมืองนะฮะ โดยเฉพาะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์เป็นคนหนึ่งที่ติดตามเรื่องของวัคซีนมาตลอดโดยเฉพาะประเด็นที่เราเรียกว่านะการกระจายความเสี่ยง
อืม
ของวัคซีนใช่ไหม
คือพูดถึงว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่าไทยเนี่ย ผูกขาดกับวัคซีนแม้กี่ยี่ห้อนะมีชิโนแวคมีแอสตราเซเนกา35 ล้านโดสนะครับแต่ว่าหลายประเทศเนี่ยเขารับของหลายๆโมเดอร์นานะฮะไฟเซอร์อะไรเงี้ย
หลายยี่ห้อไง ครับ เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทางก้าวไกลเขาตามมาตลอดทีนี้เมื่อเช้าคุณวิโรจน์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์รอบหนึ่งนะแล้วก็คุณวิโรจน์ก็มาย้ำอีกใน
อืม
Facebook ส่วนตัวคือคุณวิโรจน์บอกว่าเนี่ยฮะกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สุดท้ายท่านนายกไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะก็คือการที่รัฐบาลนี้นะฮะมันเป็นภาพสะท้อนว่าการที่รัฐบาลนี้นะฮะยืนกรานที่จะกระจุกการจัดหาวัคซีนไว้ที่แอสตราเซเนกาแทบจะเป็นยี่ห้อเดียว
อืม
โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการกระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีนจากหลายแหล่งเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะฮะและสร้างความมั่นคงด้านวัคซีนเลยจะทำให้กระบวนการการฉีดวัคซีนเนี่ยเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนและฟื้นฟูความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจจะถูกยืดระยะเวลาออกไปและอาจจะเกิดเหตุที่ทำให้เกิดการสะดุดหยุดลงเป็นระยะระยะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณวิโรจน์ก็บอกว่ามีคำถามเกิดขึ้นเนี่ย6ข้อแต่เดี๋ยวผมขอเอามาบางข้อเช่นนะฮะคุณวิโรจน์ก็บอกรัฐบาลเนี่ยควรจะเร่งจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นให้มีน้ำหนักมากขึ้นและเร็วขึ้นกว่าที่เป็นอยู่หรือไม่เพื่อให้ในกรณีที่พบข้อกังวลนะฮะกับวัคซีนยี่ห้อใดในประเด็นใดกับประชาชนกลุ่มใดจะได้มีทางเลือกจากวัคซีนยี่ห้ออื่น
อืม อืม
3 คือรัฐบาลควรจะระงับการสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาในงวดหลังที่ซื้อไป 35 ล้านโดสออกไปก่อนหรือไม่ และควรต้องทบทวนหรือไม่ว่า 35 ล้านโดสเนี่ยควรจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือควรจะเป็นวัคซีนยี่ห้ออื่นเพื่อกระจายความเสี่ยงนะ และคุณวิโรจน์ก็ยังบอกด้วยว่าหากรัฐบาลยังยืนยันนะฮะการกระจุกวัคซีนเนี่ยอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยรัฐบาลมีแผน 2 หรือมีแผนรับมืออย่างไรในกรณีหากมีอุปัตวเหตุหรืออุบัติการที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเกิดขึ้นอีกเช่น
อืม
เรื่องของการผลิต
อืม
หรือการส่งมอบที่ล่าช้ามีแผนหรือเปล่า และข้อสุดท้ายคือรัฐบาลควรแถลงความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนของสยามไบโอไซเอนซ์นะฮะรวมทั้งเปิดเผยแผนการส่งมอบวัคซีนที่จะต้องส่งมอบให้กับกระทรวงตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเพื่อให้มั่นใจว่ามันมีจำนวนที่พอจริงๆ
ครับ เออ
ในการที่จะมีส่งนะฮะต่อกระทรวงจากสยามไบโอไซเอนซ์นี่เป็น6ข้อที่คุณวิโรจน์ถามไปแต่ผมก็เลือกหยิบมาบางข้อ
อ่า
ให้เห็น
แล้วคุณวิโรจน์เนี่ยแกยังถามนายกอีกข้อนึงนะ
อืม
เป็นข้อเพิ่มเติมแกบอกว่าเนี่ยนายกเนี่ยไม่กล้าสองครั้งแล้วนะ
อืม ครับ
ไม่กล้าสองครั้งแล้วนะ
ตอนแรกครั้งแรกตอนซิโนแวค
ซิโนแวค
ใช่ไหมก็มีข่าวว่าอาจารย์นายกจะฉีดก่อนแต่ปรากฏก็เป็นคุณอนุทิน
อ่า อนุทินไปฉีดแทนนะครับบอกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ไม่กล้าเนี่ยก็เข้าใจได้เพราะว่ามีข้อบ่งชี้ว่าไม่ควรฉีดก็ไม่ต้องฉีดแต่คราวนี้นายกไม่กล้าถึงคำรบที่สองแล้วประชาชนจะรู้สึกอย่างไรคนที่เป็นนายกยังไม่กล้าเลยที่ท่านบอกท่านได้เหรียญรามาธิบดีด้วยผ่านสมรภูมิต่างๆมาท่านยังไม่กล้าถึงสองคำรบแล้วแล้วประชาชนจะกล้าได้อย่างไร
ครับ
เนี่ย
ก็เป็นคำถามที่โยนไปต่ออีกดอกหนึ่งจากคุณวิโรจน์
ถาม ทำไมนายกไม่กล้าเลยสองขนาดแล้วนะเออ
ก็เลยเป็นคำถามที่เราถามท่านผู้ชมด้วยใช่ไหม
ฮะ
วันนี้ว่าในเมื่อท่านนายกยังไม่ฉีดวันนี้ท่านจะฉีดหรือเปล่า ก็พูดคุยกันมาได้
ใช่ครับเอาไปดูอีกคนหนึ่งออกมาแสดงความเห็นฮะอดีตรองนายกคุณจตุรนต์ฉายแสงนะครับคุณจตุรนต์ฉายแสงวันนี้นี่ภาพขึ้นมีปกด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
มีโพสต์ด้วยนะฮะนี่ถึงวันนี้นายกยังไม่ฉีดเมื่อไหร่คนไทยจะได้ฉีด
ครับ
นี่ข้อความแกนะครับก็บอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์กับรัฐมนตรีหลายคนยกเลิกการฉีดวันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงปัญหาความผิดพลาดของนโยบาย
ครับ
แล้วก็แผนของรัฐบาลในการฉีดวัคซีนอย่างไม่อาจปฏิเสธแก้ตัวได้อีกต่อไปรัฐบาลต้องทบทวนนโยบายที่ผิดพลาดนี้โดยด่วนที่สุด ตอนที่มีการฉีดวัคซีนโชว์เป็นเข็มแรกนายกไม่ได้ฉีดเพราะชิโนแวคไม่ใช้สำหรับคนที่อายุเกิน 60 นะ ตอนนี้วัคซีนแอสตราเซเนกามาถึงไทยแต่ยังใช้ไม่ได้นะครับในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันในหลายประเทศในยุโรปว่าวัคซีนของแอสตราเนี่ยควรใช้กับผู้ที่อายุเกิน 65 หรือเปล่า
อืม
และต่อมาเนี่ยบางประเทศก็ยอมรับให้แอสตราเนี่ยใช้กับผู้ที่มีอายุมากได้
อืม
แต่ล่าสุดบางประเทศในยุโรปชะลอการใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเนื่องจากสงสัยว่าใช้แล้วอาจมีผลต่อการเกิดลิ่มเลือด
ก็เมื่อคืนนี้เลยเนี่ย
ใช่บางประเทศก็ไม่เห็นด้วย
ครับ
และผู้เชี่ยวชาญของบริษัทก็อธิบายถึงการค้นคว้าวิจัยว่าไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างการใช้วัคซีนกับการเกิดลิ่มเลือดแต่บางประเทศก็ยังสงสัยและต้องการดูเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง นี่คงเป็นสาเหตุที่นายกและรัฐมนตรีหลายๆคนยกเลิกการฉีดในวันนี้
อ่า
นะ คุณจตุรนต์บอกว่าจะเห็นได้ว่ามีความไม่แน่นอนในการใช้วัคซีนจากบริษัทต่างๆในลักษณะที่ต่างกันปัญหาของไทยก็เลยไปอยู่ที่การผูกขาด การใช้วัคซีนจากบริษัทเดียวก็คือแอสตราเซเนกาแม้ว่าจะมีชิโนแวคมาบ้างตอนแรกนะครับก็เป็น หน่วยเล็กน้อยเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้เนี่ยมันคือความเสี่ยงที่สูงมาก
ครับ อืม
นโยบายผูกขาดแบบนี้เป็นความผิดพลาดนะครับคือนอกจากนี้เนี่ยที่ผิดพลาดไม่น้อยกว่าการฉีดช้านะครับการผูกขาดคือการฉีดไม่ครอบคลุมประชากรให้มากพอและถ้าไม่ทบทวนมันจะเกิดความเสียหายกับประชาชนทั้งประเทศ
ก็เป็นภาพสะท้อนนะฮะที่เกิดขึ้นจากกรณีการเลื่อนฉีดวัคซีนเมื่อเช้าของท่านนายก ทีนี้ก็ต้องดูต่อว่าไอ้ผลจากการศึกษารอบนี้เนี่ยหลังจากที่แอสตราเซเนกาฉีดไม่ได้เพราะว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการศึกษานานแค่ไหน
เห็นว่าไม่นานนะ
ซึ่ง ถ้าไม่นานก็อาจจะเป็นผลดีเพราะว่าหมายถึงว่าจะได้เดินหน้าฉีดต่อได้แต่ทีนี้มันใช้เวลาในการศึกษานานเนี่ยเท่ากับว่าระยะเวลาในการที่เราต้องหยุดรอเพื่อฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะเพิ่มออกไป
ครับ
ก็หมายความว่าเราก็จะฟื้นช้า
ได้วัคซีนมากองเอาไว้แต่ฉีดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ พอต้องรอก่อน
เพราะต้องรอก่อน
แต่ถ้าเป็นอย่างที่คุณกุลพัฒน์ว่าจะใช้เวลาไม่นานโอกาสที่จะกลับมาได้ก็เร็วยิ่งท่านนายกมาฉีดโชว์ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นการยืนยันบอกนี่ฉีดแล้วทุกคนก็ในประเทศจะเดินหน้าต่อฉีดได้เพราะต้องอย่าลืมว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาทำสัญญากับสยามไบโอไซเอนซ์ในการใช้เราเป็นฐานผลิตด้วย
ใช่
ซึ่งถ้าฉีดได้เร็วเราทำได้เร็วโอกาสที่ทุกคนจะได้รับวัคซีนมันก็เร็วขึ้น
แล้วของเรานี่นะฮะที่ จ้างผลิตใช่ไหม
ครับ
35 ล้านโดสนะฮะ35 ล้านโดสที่กำลังจะเริ่มผลิตกันในบ้านเรา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้เกิดความมั่นใจนะครับทั้งตัวของวัคซีนเองทั้งตัวของผู้นำประเทศ
ใช่ใช่ ครับ
นะวันนี้มีการไปเปรียบเทียบกันเลยนะหลายคนเอามาเปรียบเทียบกับสมัยคุณทักษิณเลยนะ
อ๋อที่กินไก่อะนะ
คุณทักษิณตอนนั้นอะไรไข้หวัดนกใช่ไหม
<laughs> ครับไข้หวัดนก
คุณทักษิณไปกินไก่ที่สนามหลวงหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
กินอันนี้ไง KFC ไง
ไปกินไก่ KFC ที่สนามหลวงโชว์
ครับ
นะแล้วเนี่ยลุงตู่เราไม่ฉีดเนี่ย
เอ้ยแต่มันต่างกรรมกันหรือเปล่าเขาอาจจะพูดได้เดี๋ยวต้องรอก่อนนี่มันเป็นเอฟเฟกต์
อ๋อ อ่ะ
ไม่รู้นะอันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆ
ครับครับครับอ่ะ
ก็ลองคุยกันได้แต่มันก็มีการเปรียบเทียบคือหนีไม่พ้นอ่ะมันมีภาพเปรียบเทียบไง
ก็มีคนเอารูปมาเทียบกันเลย
หนีไม่พ้นนะอ่ะก็เป็นประเด็นที่ต้องตามต่อเรื่องของวัคซีนนะครับจะไปจบยังไงเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวให้คุณกุลพัฒน์ฉีดโชว์ในรายการ
อ้าวเอามาเลยฮะนี่
<laughs> ฉีดนะ
<laughs> ฉีด
ฉีดโอเค
ลองดูลองดู
อ่ะเป็นประเด็นเดี๋ยวว่ากันต่อเรื่องวัคซีนนะฮะ
ครับ ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ